สำหรับท่านใดที่สนใจลายบรรเลงแคนของอุ้มเนาะจะอยากเอาไปเปิดฟังหรือว่าอยากไปศึกษาลายแคน ตอนนี้อุ้มทำออกมาในรูปแบบของแฟลชไดรฟ์หรือ USB แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องรวมลายบรรเลงแคนของอุ้มเองทั้งหมด สี่สิบ ลายความยาวอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงเนาะจ้ะ สามารถเปิดฟังได้ในเครื่องเล่นเสียงหรือว่ารถยนต์หรือเป็นวิทยุน้อยๆก็ได้ที่มีหูเสียบ USB แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องก็หนึ่งชุดราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทขันสั่งสองชุดห้าร้อยบาทเฮามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งให้พี่น้องได้ฮอดบ้านเนาะจ้ะถ้าท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาในเพจ Facebook หมอแคนอุ้มก็ได้หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์โทรโดยตรงของอุ้มเองเนาะจ้ะสำหรับท่านใดที่สนใจอ่าตอนนี้เฮ็ดออกมานำกันสองชุดเนาะจ้ะชุดที่หนึ่งจะเป็นเสียงแคนประกอบเครื่องดนตรีเนาะจ้ะแล้วก็ชุดที่สองจะมีแต่เสียงแคนเปล่าๆอ่าเพราะว่าบางท่านเพื่อนก็อยากเอาไปเปิดฟังใส่ที่แบบว่า มีดนตรีประกอบน้ำจังสีเนาะจ้ะบางท่านก็อยากได้ไปฟังแต่ลายแคนอย่างเดียว อ่าบางท่านก็อยากเอาไปศึกษาเนาะจ้ะเอาไปเปิดฟังอย่างเดียวมีแต่ลายแคนเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าอ่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มหัดเป่าแคนก็เลยอยากอยากฟังเป็นลายแคนอย่างเดียวจังสีเนาะจ้ะอุ้มก็มีเนาะจ้ะทำออกมาสองชุดด้วยกันเด้อจ้ะท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ในเพจ Facebook สำหรับลายบรรเลงแคนของหมอแคนอุ้มเนาะจ้ะในรูปแบบของแฟลชไดรฟ์หรือ USB ฝากไว้เด้อจ้ะ